ข้าวหอมข้าวหอมได้จบไหมข้าวหอมจะจบได้ไหมความหวังเดียวความหวังเดียวโอ้ยข้าวหอมข้าวหอมยังไงข้าวหอมยังได้มาหยุดเคลียร์มาครับโอ้ อานนท์เคลียร์ออกไปครับ โอ้โห รอจังหวะแท้ๆครับเป็นลูกทุ่มนะครับโอ้เอา
บังบังบังตัวให้หมดบังให้หมด
ทุ่มนะครับทุ่มนะ
บังให้หมด
ทุ่มมาครับข้าวหอมมองใกล้ๆทุ่มให้ไอ้ก่อนไอ้ทำยังไงเอาหลุดไหมโอ้ไม่หลุดครับจุ๊บแจงยังได้บอลอยู่ทางกลางซ้ายจุ๊บแจงมองแล้วมองแล้วมองส่งไปง่ายๆให้ไอ้ไอ้คือหลังมา ลูกแก้วเคลียร์ไปก่อนครับอ่าตอนนี้อยู่ที่ไอ้ครับไอ้ ปากกลางเอาบอลมาแล้วครับแต่ยังยัง
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเคลียร์ทิ้งเตะทิ้ง เด้เด้
ยังครับยัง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 ติดผู้เล่นของฝั่งสีชมพูอยู่ฝั่งสีชมพูทำการสวนกลับครับยังติดมาลงมาที่เดียเดียทำยังไงต่อเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปออกไปแล้ว เตะออกมาจากหน้าบานประตูครับเขี่ยไกลได้ยิ่งดีครับบอกไปหน้าบ้านเลยเตะถึงอยู่แล้วไปแล้วครับถึงหน้าบ้านไหมถึงครับ เอายังได้อยู่ทีมเอาบอลได้ไหมทีมเล่นบอลก่อน ลีโอครับลีโอไปแล้ว เฟิร์สถกได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้อยู่ที่เฟิร์สอยู่เฟิร์สมองครับมองครับไม่ต้องรีบครับ ไปใกล้ๆครับไปใกล้ๆส่งให้ทีมทีมออกมาทางกลางซ้าย ไม่ต้องกลัวครับแทงมาที่ไอโอครับสวยมากครับลูกแบบนี้ โอ้โห ธันวาถกมาได้ครับเปิดมาเลยครับ ออกกัดเกียร์ครับไปไม่เป็นไรครับดูก่อนครับ โอ้โหกังปู กังปูคุ้มไปครับเอาไปเลยครับ ไปเปิดไปครับฝั่งทีมสี ยังอยู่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 ครับยังอยู่ยังยุ่นอยู่ไม่เป็นไรครับรับได้ครับโอ้โห หมอหมอเปิดไปครับ โอ้โห ต่อครับต่อเคลียร์ไม่ได้ครับส่งมาให้กังปู กังปูเปิดมา เอาบอดครับไม่พ้นแล้วบอดบอดเปลี่ยนก่อนบอดบอดกำลังใจมาเพื่อนพ้นไม่เป็นไรครับเล่นต่อครับเล่นต่อเล่นต่อครับไอ้ครับธันวาทำได้ไหมไม่ได้ครับบอลยังอยู่บอลยังอยู่หัวออกไป ลูกอย่างนี้เคลียร์ออกไป ออสส่งมาให้ลีโอลีโอเล่นครับเล่นโดนตกครับโอ้ยเกือบครับ กังปู กังปูทำยังโอ้ยโดนครับโดน โอ้ยโดนโดนโอ้ยไปไป ไป ไป ไปต่อ ตอนนี้พาเที่ยวครับกังฟูตอนนี้โดนเกี่ยวไป ปั้นเกี่ยวไปสวยมากครับ อ้าวทุ่มมาครับทุ่มมาง่ายๆครับลูกนี้ยังอยู่ที่กังฟูครับ ส่งมาโอ้ออกครับออกครับ บอลตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ที่ลีโอ ลีโอเล่นมากเลยครับโดนโดนฉกโดยทีมครับทีมไม่ยอมครับโอ้การกีฬาโอ้เหนียวนี่เหนียวเล็กน้อยไม่เป็นไรครับยังได้ครับไอครับไอจับบอลไปโอ้โห
โอ้ยกระแทกแรงเกิน
ฟาวครับโดนกระแทกจากข้าง